สวัสดีค่ะ มาพบกับยายแสง สาวอีสานบ้านหินแห่อีกแล้วจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะ ก็มาลาม่วนเนาะจ้า ไปไป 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 แว่เด้อลูกแว่เด้อ ไปไปไม่ได้เอาขากล่องมานำจ้ะพี่น้องมือถือเอา เอามาลามสวนปูก็ละจ้า ขังไว้หลายมือแล้ว ให้ได้ย่าออกกำลังกายจักหน้อยเนาะค่ะเบิ่งแหน่ ไปลูกไป ดีใจคัก ไปลูกไป เร็วเร็ว กินยาลูกกินยาเร็ว ไปยางซะก่อน ยางซะก่อนค่อยสิลาม นี่จ้ะบริเวณสวน สวนน้องอาเนาะค่ะเพิ่นกำลังสิล้อมกำแพงจ้ะ ก็เลยปล่อยงัวมากินเนี่ย จ้ะ ปล่อยให้ยางจักหน่อยก่อนค่อยสิลามเนาะค่ะ จ้ะพ่อได้ได้ให้งัวยางเนาะค่ะสวนปูจ้ะ อืมห้อยใหญ่มาตัดโป้งหลายรอบแล้วเด้อจ้ะนี่ หญ้าโป้งหลายรอบแล้ว เราสมุหากะลาหอมลิงลิง ลิงลิงสวัสดีค่ะลิงลิง เช้ากล้วยลี่ เช้ากล้วยเช้ากล้วย เร็วเร็วเร็วโอ้สามตัวสมุหากะลาหอม ไปเช้ากล้วยไป นี่ลี่อันนี้เช้ากล้วยอันนั้นลิงลิงจ้า ปล่อยงัวมาไก่แลนมาน้ำได้พี่น้องจากสวน กินลูกกินกิน กินกิน ย่างย่างกัดตับกัดแตบก่อน พอสีลามให้ย่างจักน้อยก็เนาะ เอาน่ะไป สามตัวสมุนน่ะ ลี่ มูลี่ ลิงลิงเอ้ย ลิงลิง ลิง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 มานี่ น่ะขี้เงี้ยไว้เป็นหลักฐานพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ เด้อ ขี้เงี้ยไว้เป็นหลักฐาน กินลูกกินนะแม่สิลาม เวลาดีใจคักหาวทวนๆกับหมาเพิ่นน่ะเออ กินลูกกิน เพิ่นน่ะแม่เพิ่นน่ะสีหมอก ล่ามงัวแล้วยายก็สิไปสามเขาต้อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า สามเขาว่าท่านได้แล้วอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นเวิงเป็น เดินหลายโพด ก็เลยมาปองงัวมากินหญ้าก่อนจ้ะ กินลูกกิน โอ้เสียงงานบ้านใดเนาะพี่น้องเอ้ยเสียงดนตรีเสียงเพลง นี่ล่ะจ้าวิถีชีวิตของยายแสง สาวอีสานบ้านหินแห่จ้า ทำนาทำไร่เลี้ยงวัวเลี้ยงหม้อไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ ชีวิต วิถีคนอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเบิ่งแหน่ ชีวิตบ้านนอกมีความสุขอีกแบบหนึ่งจ้าอยู่กับสิ่งที่เฮารัก อะไรลูกสวัสดีค่ะหนูชื่อชบาแก้วจ้า อย่าชนน้องไหมล่ะลูก มึงดูพี่น้องเป็น lumpy skin เป็นซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแหน่ ตัวนั้นเป็นหลายก็หมู่กับขัวเก็ดแล้วอีนางสีหมอกจ้า กินลูกกินกิน ให้ได้ย่าง กินลูกกิน แม่สิได้ลามกินเลย นี่ล่ะจ้าก็อาศัยสวนปู่นี่ล่ะจ้าพอได้ล่ามงัวยามยาก พอได้งัวยางเนาะค่ะ นี่จ้ะ โอ้กินลูกกินกิน กะ เท่านี้ก่อนเนาะจ้าคลิปนี้จ้าก็สิได้ลาเพิ่นก่อนก็สิไปหาดำไร่ดำนาเนาะจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนจ้าก็เอา งัวมา ลาม กินหญ้าแล้วเราก็สิไปเฮ็ดเวียกต่อเนาะค่ะ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก็ยายแสงขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าไปส่งกำลังแรงใจให้ยายแสงแหน่เด้อจ้าช่องน้อยๆจ้า แต่คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า